ล่าสุดคุณเห็นนี้ยังโทรศัพท์มือถือโดนัลด์ทรัมป์ T1 Phone ค่ะ ตัวนี้เป็นมือถือที่ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟน แต่มันดูเป็นสัญลักษณ์ของความภูมิใจแห่งอเมริกัน ความชาตินิยม การต่อต้าน แต่แพ็กเกจที่ออกราคามาเนี่ย ทุกอย่างเกี่ยวข้องกันหมด คือมันเหมือนโฆษณาทางการเมืองเลยผ่านโทรศัพท์มือถือนึกภาพออกไหมแพ็กเกจราคา 47.45 เหรียญ ความจงใจในเชิงสัญลักษณ์นี้ 47.45 คืออะไร ฝังรหัสว่า 47 ไปถึงเป้าหมายของทรัมป์ที่จะเป็นประธานาธิบดีคนที่ 47 45 คือการย้ำว่าเคยเป็นเบอร์ 45 มาก่อนนะจ๊ะ อย่าลืม T1 Phone ถูกวิจารณ์เลยค่ะว่าหน้าตาดูลอก iPhone นะ แต่สีทองแสบสันแบบนี้เขาไม่มีใครทำหน้าตาดูเป็นสไตล์ Trump Tower แต่ความจริงก็คือยังต้องพึ่ง Verizon T-Mobile AT&T ซึ่งล้วนเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาที่ทรัมป์มักจะวิจารณ์อยู่บ่อยๆนะคะ Trump Mobile ก็เลยเป็นเพียง MVNO ในการเช่าเครือข่าย วิเคราะห์ในมุมหนึ่งก็คือมองว่า Trump Mobile เนี่ยไม่ได้เกิดมาจะมาแข่ง Apple อะไรหรอก หรือจะมาตีซัมซุงอะไรไม่มี เป็นการตลาดในการเมืองยุค 5G T1 Phone ก็เลยเป็นอุปกรณ์แห่งอุดมการณ์ที่เอาความเชื่อเนี่ยมาดันแบรนด์ดันยอดขายดีไซน์คุ้นๆ แต่ถ้าคุณอยากได้ก็จ่ายมา 16,200 บาทเบาๆค่ะ สบายๆ ดูแล้วเป็นเหมือนกับโทรศัพท์มือถือสเปคเริ่มต้นราคาสบายกระเป๋าค่ะ